ค่ะพี่น้อง นาทีนี้ถ้าบ่เว้าถึงหนุ่มน้อยคนนี้ก็คงบ่ได้แล้ว แม่นบ่คะพี่น้อง นั่นก็คือน้องยูรินะคะ ที่เป็น FC ที่เฮาได้ติดตามมาแล้วก็ชื่นชอบ ชื่นชอบในเสียงเพลง เสียงที่ FC บอกว่าร้องเพลงออกมาว่ามันกินแผ่นซีดีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นั่นก็คือน้องยูริ อันนี้ทุกๆคนนะคะ พี่น้องจะเว้าเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้วว่าน้องนี่เสียงดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เฮาจะมาเว้าในมื้อนี้คือความปังอีกด้านหนึ่งของน้อง นั่นก็คือการเป็นนายแบบ แล้วก็การรีวิวสินค้าเป็น ซึ่งงานมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ฮอดมื้อนี้แล้วนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ พี่น้อง น้องก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดในการโฆษณาสินค้านะคะ น่าจะเป็นแบรนด์มิโซนะคะ พี่น้อง ส่วนเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหยัง เฮาก็จั่งคอยติดตามกันเบิ่ง แล้วก็มื้อนี้น้องยูรินะคะ จะปะทะกับพี่โกกินะคะ พี่น้อง ในการโฆษณาสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้แบรนด์นี้นะคะ พี่น้องกะอยากเบิ่งนะคะ พี่น้องว่ามันจะม่วนขนาดไหน และมันจะปังขนาดไหนนะคะ FC จะให้การสนับสนุนน้องในการที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แบบใดนะคะ พี่น้องกะจะเป็นงานชิ้นแรกนะคะ ที่มีงาน น้องมีงานติดต่อกันนะคะ การโฆษณาสินค้านั่นคือวันที่ 3 4 5 นะคะ ซึ่งวันที่ 5 นี้เฮาเข้าใจว่าเป็นงานที่กรุงเทพฯ วันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 นะคะ เป็นงานที่กรุงเทพฯ ส่วนงานมื้อนี้จะอยู่ที่ขอนแก่น ซึ่งน้องก็ต้องเดินทางเข้าไปขอนแก่นนะคะ ส่วนเพิ่นจะจัดงานโฆษณาสินค้านี่อยู่ในค่ายหรือว่าอยู่ตรงจุดใด เฮาก็จะคอยติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาไปอ่าน เฮาได้เข้าไปอ่านในส่วนของเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่เพิ่นเว้าถึงน้องยูรินี่ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ปลื้มใจแทนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูน้อง แล้วก็เห็นความสามารถของน้องนะคะ พี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้ติดตามน้องมาตั้งแต่ทีแรกนะคะ เห็นความมุ่งมั่นของน้อง เห็นกิริยาท่าทางนะคะ ความอ่อนน้อมถ่อมตัวของน้องนะคะ พี่น้อง ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่า FC ทุกคนที่เห็นน้อง การที่น้องได้สื่อสารออกมากับคนรอบข้างนี่คือความอ่อนน้อมถ่อมตัวนี่คือจะมีหลายเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ได้ออกมาชื่นชมน้องนะคะ พี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็เป็นเจ้าของสินค้าที่น้องจะไปโฆษณานะคะ โฆษณาสินค้าในมื้อแลงนะคะ พี่น้อง ซึ่งเป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตามที่น้องโกกิเพิ่นได้แจ้งนะคะ พี่น้อง ได้แจ้งได้โพสต์นั่นแหละค่ะพี่น้อง ซึ่ง ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนน้องอยู่นะคะพี่น้องแล้วก็ หวังว่านะคะ แม่ๆพ่อๆ FC นี่จะเข้าไปเบิ่งน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องนะคะพี่น้องน้องอาจจะเป็นคนที่เว้าบ่เก่งนะคะแต่ว่าถ้าได้เว้าออกมาโดยเฉพาะบอสเฟมมันแฮงย่องลูกชายเพิ่นค่ะพี่น้องบอสเฟมดานิกเนาะเมื่อวานเพิ่นก็มีการไลฟ์สดนะคะเพิ่นแกะของขวัญของลูกชายเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นเสื้อนะคะเสื้อแจ็คเก็ต สีออกสีครีมแน่ออกน้ำตาลแน่สีครีมนะคะพี่น้องซึ่งกับ เขาก็บอดเฟมเลยนะคะแล้วก็ส่งเสื้อนี่จะสไตล์เดียวกันเลยกับน้องยูรินะคะพี่น้องเพิ่นก็ว่าถึงว่าน้องยูรินี่เป็น คนเว้าหน่อยก็จริงแต่ว่า เป็นคนมีของแหมพี่น้องเป็นคนมีของ เป็นคนมีเสน่ห์อีหยังเพิ่นก็เว้าไปหมดล่ะเกี่ยวกับลูกชายเพิ่นนะคะซึ่ง ทุกข้อที่หลายๆคนเว้ามานี่คือ ไม่หักสักคะแนนเลยนะคะเว้าตรงกับใจที่เฮาคิดเลยแล้วก็สิ่งที่เฮาเห็นนะคะพี่น้องจะว่าอวยก็แม่นค่ะพี่น้องสำหรับน้องยูรินี่คือ กะข้อบกพร่อง เล็กๆน้อยๆนี่คือ มัน ในส่วนดีของน้องนี่คือมันมากบหมดนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการที่น้องเว้า บ่ค่อยเก่งแต่มันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งแม่นบ่คะพี่น้องคือจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้านั่นแหละ อันนี้เฮาก็เห็นด้วยเลยนะคะเพราะว่าถ้าน้องเว้าเก่งนี่มันก็จะบ่แม่นน้องยูริแล้วก็จะไม่ใช่สไตล์ของน้องยูริจะไม่ใช่เสน่ห์ของน้องแล้วนะคะน้องจะเว้าน้อยแต่ว่าเว้าพอดีเว้ารู้เรื่องสื่อสารกับคนอื่นแบบ พอดีพองามนะคะพี่น้องก็เป็นเสน่ห์ของน้องเป็นจุดขายของน้องว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง ก็ คิดว่าเมื่อแลงก็คงจะเห็นภาพนั่นนะคะพี่น้องภาพที่น้องได้ โฆษณาสินค้านั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อาจจะมีร้องเพลงแน่แทรกเข้ามาแน่คือจังหลายๆไลฟ์ที่น้องได้ไป ไลฟ์กับบอสเฟมนะคะพี่น้องเป็นความสนุกแต่ว่า ในช่วงนั้นก็คือจะมีรอบแรกก็คือจะเป็นน้องจูมงกับน้องยูริไปนะคะซึ่งน้องยูริจะเป็นช่วงแรกแล้วก็จูมงมาที่หลังก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะคะสำหรับพี่น้องของเพิ่นเนี่ยก็คือ พ่อมาอยู่กับน้องจูมงเนี่ยคือเฮ็ดให้น้องยูรินี่สดใสร่าเริงขึ้นว่าซั่นซะก็ธรรมดาค่ะพี่น้องคือความสนิทสนมแล้วพอเว้าเข้าขากันแล้วก็คือมันก็จะเป็นธรรมชาติราบรื่นไปแม่นบ่คะพี่น้องพอมารอบที่2บัดนี้ มาเข้าแก๊งนะคะ สามแม่เหล่าของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันอิหยังก็ปลากระป๋องตาสาม ก็เฮฮาสนุกสนานกับบ่าวก้องกับครูชินจังนี่คือเพิ่นเข้าขากันอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ซึ่งน้องยูริเนี่ยก็สิเป็นน้องแบบว่าเว้าบ่ทันอ้ายจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง เว้าบ่ทันอ้ายนะคะ บ่าวก้องกับครูชินจังนี่ญาติหมด แล้วครูชินจังเพิ่นก็มักแกล้งอันบ่าวก้องเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเห็นมุกที่สองคนนี้เพิ่นจะแบบว่าเฮ็ดคอนเทนต์นะคะพี่น้อง แกล้งกันแน่ อิหยังกันแน่ ก็เป็นความน่ารักของบ่าวก้องกับครูชินจังนะคะ ซึ่ง ณ ตอนนั้นที่เพิ่นได้ไลฟ์สดกับของบอสเฟรมเนี่ยก็คือสนุกสนาน แล้วก็เฮ็ดให้เฮา FC นี่ยิ้มตามๆกันนะคะพี่น้อง แล้วก็ชื่นชอบแบบในสไตล์แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าน้องอยู่ผู้เดียว ไลฟ์สดผู้เดียว ขายของผู้เดียวนี่ก็อาจจะมีแบบว่าเหงาๆแน่ คนที่มาประกบคู่กับน้องนี่ก็ต้องเว้าเก่งแน่ ซึ่งมื้อนี้ที่เฮาจะได้เบิ่งนี่ก็บอกได้เลยนะคะ สำหรับน้องโกกินี่คือเว้าเก่งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีชวนน้องเว้าอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ชวนน้องเว้า ชวนน้องคลายเครียด เขาเอิ้นว่าหยังอะ สร้างความภูมิใจให้น้องที่จะเว้าได้หลายขึ้นนะคะ เฮาคิดเฮาคาดหวังไว้แนวนั้น แล้วก็อาจจะได้ฟังเพลงม่วนๆ เพราะๆ จากน้ำเสียงของน้องยูริ อาจจะมีพี่โกกิก็อาจจะมีร้องนำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือคาดหวังไว้ แต่ว่าเฮาก็จั่งคอยติดตามกันเบิ่งนะคะพี่น้อง ในค่ำคืนนี้ก็บ่พลาดแน่นอน เห็นน้องบอกว่าจะไลฟ์ในเพจของน้องนะคะ เพจน้องยูริโตเกียวมิวสิกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็จั่งคอยติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นจะถ่ายทอดออกช่องทางใดนะคะพี่น้อง สำหรับการงานแรกที่ติดต่อกัน 3 4 5 แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 3 นะคะพี่น้อง ตามที่เพิ่นแจ้งก็คือเวลา 19 นาฬิกาประมาณนั้นนะคะ เฮาก็จั่งคอยไปให้กำลังใจน้องนะคะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งว่าน้องโฆษณาสินค้าแล้วเป็นจั่งใด ตื่นเต้น อยากซื้อ อยากส่งเสริมสนับสนุนน้องบ่นะคะพี่น้อง กะเฮาเป็น FC นี่เฮาก็ตื่นเต้นแทนแหละเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกะจั่งไปเบิ่งกันในไลฟ์นะคะพี่น้อง เห็นคอมเมนต์พ่อๆ แม่ๆ FC ในไลฟ์สดของน้องก็รู้สึกว่าปลื้มใจ แล้วก็ประทับใจในความน่าฮักของน้อง ในความที่ FC ชื่นชอบ ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ ที่น้องเป็นตัวน้องนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะคะ ในหน้าจอกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไปคอมเมนต์ ถ้าบ่หลับก่อน แต่คิดว่าต้อง ถ้าแม่นว่าจะง่วงอีหลีนี่ต้องกินกาแฟไว้ถ่าละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ